สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาฝึกปฏิบัติวิชาชีพครู โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี หากทุกท่านพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ ประวัติโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถนนราชบุตร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี มีพื้นที่ สิบห้า ไร่ สาม งาน สิบหก ตารางวา เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยใช้สถานที่ของโรงเรียนหัตถกรรม ซึ่งในเวลานั้นอยู่ในความดูแลของโรงเรียนเบญจมมหาราช ปัจจุบันเป็นคุรุสัมมนาคารอุบลราชธานี และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มเปิดสอนในชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยดำเนินการสอนตามแบบโรงเรียนอนุบาลออุทิศ โดยในช่วงแรก ซึ่งครูใหญ่คนแรก คือนางสาวเสวต จริงเจริญ และมีครูใหญ่โรงเรียนสตรีประจำจังหวัด และโรงเรียนฝึกหัดครูเป็นผู้ดำเนินการ จึงอยู่ในสังกัดกองฝึกหัดครู ต่อมาเปลี่ยนเป็นสังกัดกองการศึกษาพิเศษกรมสามัญศึกษา สำนักงานคณะกรรมการประถมศึกษาแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามลำดับ ได้รับอนุญาตเปิดสอนห้องเรียนพิเศษตามโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับอนุญาตให้เปิดโครงการห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ Advanced Program ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และศึกษาปีที่ สาม เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี อยู่ในความดูแลของผู้อำนวยการสถานศึกษา นายอรรถพรสำเภา และรองทั้งสี่ท่าน คือนางอมราบุญมา นายอลงกรณ์โหรา ดรวิมลลักษณ์ ตีระนาถวณิช และนางปราณีสานนท์ค่ะ ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายอรรถพรสำเภา และรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสี่ท่าน ครูผู้ช่วยสามท่าน ครูคศหนึ่ง สิบแปดท่าน ครูคศสอง สิบห้าท่าน ครูคศสาม หนึ่งร้อยแปดท่าน พนักงานราชการสี่ท่าน ธุรการโรงเรียนหนึ่งท่าน ลูกจ้างประจำสองท่าน พี่เลี้ยงเด็กพิการหนึ่งท่าน นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการหนึ่งท่าน ครูผู้สอนอัตราจ้างจำนวนแปดสิบเอ็ดท่าน ครูอัตราจ้างปฐมวัย สามสิบสองท่าน รปภสองท่าน แม่ครัวเก้าท่าน ลูกจ้างประจำ ยี่สิบสามท่าน ลูกจ้างทั่วไป สิบท่าน รวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบห้าท่าน ข้อมูลนักเรียนณวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบคน อนุบาลสอง สามร้อยสิบเอ็ดคน อนุบาลสาม สามร้อยสิบห้าคน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบคน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สี่ร้อยห้าสิบคน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สี่ร้อยหกสิบสามคน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สี่ร้อยเก้าสิบคน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สี่ร้อยหกสิบเอ็ดคน ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดคน รวมทั้งหมด สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนค่ะ ต่อมาเป็นแผนผังโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี โดยทิศเหนือจะจดกับถนนพโลรังฤทธิ์ ทิศใต้จดกับถนนศรีณรงค์ ทิศตะวันออกจดกับถนนนครบาล ทิศตะวันตกจดกับถนนราชบุตร โดยที่โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีจะมีประตูทางเข้าออกจำนวนห้าประตูค่ะ มีพระพุทธสิริชัยมุนีศรีอนุบาลศาสดา ตั้งประทับอยู่ที่บริเวณโดมอเนกประสงค์หลังที่หนึ่ง ถัดมาเป็นอาคารเรียนหนึ่ง อาคารโกมุตค่ะ เดินตรงไปจะเป็นสนามดอกนกยูงหรือสนามฟุตซอลค่ะ ทางซ้ายคือโดมหก เป็นสนามเด็กเล่นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ค่ะ ตรงทางข้ามของสนามเด็กเล่น คืออาคารเรียนสี่ นิโลบล มีไว้สำหรับห้องคอมพิวเตอร์และห้องนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ ทางฝั่งซ้ายคืออาคารเรียนสองบุษกร และทางด้านขวาเป็นอาคารเรียนเก้ามงคลอุบล สำหรับห้อง เอ พี ค่ะ ถัดมาคืออาคารเรียนสาม อินทรีวร สำหรับนักเรียนห้อง English Program ค่ะ ถัดมาหน้าอาคารเรียนสาม คืออาคารเรียนเจ็ดปัทมาค่ะ มีไว้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และนักเรียนประถมศึกษาปีที่หก จากนั้นคืออาคารเรียนแปด อาคารเรียนแปดจะอยู่ติดกับฝั่งบริเวณด้านซ้ายของโดมอเนกประสงค์หนึ่ง อยู่ทางด้านขวาของทางเข้าโรงเรียนค่ะ อาคารที่อยู่หน้าโดมอเนกประสงค์คืออาคารห้า จงกลณี เป็นอาคารสำหรับเด็กปฐมวัย ด้านหลังของบริเวณเสาธงจะเป็นอาคารโดมอเนกประสงค์สอง คือสระว่ายน้ำโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ ด้านตรงข้ามของสระว่ายน้ำ คือห้องครัวของโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี และห้องประชุมบัวหลวงค่ะ โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี แบ่งระบบการบริหารจัดการโรงเรียนออกเป็นดังนี้ค่ะ นายอรรถพรสำเภา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางอมราบุญมา รองผู้อำนวยการบริหารงานวิชาการ นายอลงกรณ์โหรา รองผู้อำนวยการบริหารงานทั่วไป ดอกเตอร์วิมลลักษณ์ ตีรมาศวณิช รองผู้อำนวยการบริหารงานงบประมาณและสินทรัพย์โรงเรียน นางปานีสานนท์ รองผู้อำนวยการบริหารงานบุคคลค่ะ โดยบริบทชุมชนของคนที่นี่จะอยู่ติดกับบริเวณทุ่งศรีเมือง ซึ่งจะมีสถานที่สำคัญสี่แห่ง คือ หนึ่ง ศาลหลักเมืองอุบลราชธานี สิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดและเป็นศูนย์รวมใจของชาวอุบลราชธานีค่ะ ประติมากรรมต้นเทียนเฉลิมพระเกียรติ ประติมากรรมรูปต้นเทียนพรรษาขนาดใหญ่ ที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรงดงาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อนุสาวรีย์พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ หรือเจ้าคำผง ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานีค่ะ สถานที่ที่สี่ อนุสาวรีย์แห่งความดี สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติชาวอุบลราชธานี ผู้ประกอบคุณงามความดี และเสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองค่ะ บุคคลสำคัญของชุมชน พระครูวิโรจน์รัตโนบล หรือหลวงปู่รอด นามเดิมชื่อบุญรอดสมจิต เกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทณวัดมณีวนารามป่าน้อย ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมือง และอยู่จำพรรษาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้จนการถึงแก่มรณะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ปฏิปทาและจริยาสมบัติ หลวงปู่เป็นพระภิกษุที่ทรงคุณธรรมอันประเสริฐยิ่ง มีเมตตาจิตสูง มีวิริยะอุตสาหะ และมีขันติธรรมอย่างแรงกล้า มีจิตใจสงบเยือกเย็น มีความสุขุมคัมภีรภาพมาก ปกตินิสัยท่านเป็นผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณาต่อชนทุกชั้นไม่ว่าจะยากมีหรือจน วัฒนธรรมประเพณี ประเพณีแห่เทียนพรรษา เป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของอุบลราชธานีมาอย่างยาวนาน จังหวัดอุบลราชธานีและหลายภาคส่วน ได้ร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนให้มีกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการทำเทียนพรรษาตลอดทั้งเดือน ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษาค่ะ ผลิตภัณฑ์ในชุมชนของที่นี่คือหมูยอ มีต้นกำเนิดจากประเทศเวียดนาม เพราะในอดีตคนเวียดนามได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจำนวนมาก จึงได้รับวัฒนธรรมอาหารมาหลายอย่าง หมูยอจึงเป็นของขึ้นชื่อของชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และนี่คือบริเวณชุมชนรอบโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ พวกเรานักศึกษาฝึกปฏิบัติวิชาชีพ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับชมจนถึงช่วงท้ายของวิดีโอ พวกเราขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ